สวัสดีครับ คลิปนี้มาแนะนำวิธีแก้ปัญหาเสียงลำโพง ที่ดังจากคอมเนี่ยมันไม่ดังหรือมันดังค่อยมากนะครับ วิธีการนะครับ ให้เรา ผมจะลองเปิด YouTube ก่อนครับ เนี่ยครับคือ เสียงมันเบาครับ ผมเร่งจนสุด100แล้ว แล้วก็ เลเวลอะไรมันก็เต็มพิกัดแล้ว แต่มันเบามาก วิธีการแก้ปัญหานะครับ ให้เราเอาเมาส์มาชี้ที่ ไอคอนลำโพงนะครับ speaker เนี่ยนะครับ ที่เป็นรูปเสียงคลิกขวานะครับ คลิกขวาแล้วก็มันจะมีเมนูขึ้นอย่างนี้ให้เราคลิกไปที่ Open Volume Mixer นะครับ คลิกซ้ายนะครับ ปรากฏว่าเราก็จะเห็นว่า ลำโพงเต็มที่แล้ว แล้วก็ระบบเสียงเต็มที่อะไรนะครับ แต่ว่าไอตัวที่เราใช้งานคือ Google Chrome นะครับ เปิด YouTube นะครับ ตัว เพิ่มเสียงเนี่ยมันอยู่ข้างล่าง ดังนั้นเราก็ต้องเลื่อนมาข้างบนครับ
ค่ะอำเภอชายแดนอำเภอเมืองอำเภอบ้านแพงอำเภอท่าอุเทนอำเภอธาตุพนม
มันก็จะดังขึ้นมาแล้วครับ ประมาณนี้นะครับวิธีแก้ปัญหานะครับสำหรับเครื่องคอมที่ใครมีปัญหาแบบเดียวกันนะครับ
ค่าเนี่ยตั้งแต่ 180ไปจนถึง 200 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าหน่วยไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรต้องไม่เกิน 50 นะคะ
แต่ผมจะปรับเสียงลงนิดนึงนะครับ ตอนนี้มันดังแล้วนะครับ ก็มาแนะนำแค่นี้นะครับ การง่าย ๆนะครับ
เห็นว่า2-3 วัน
ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ถ้าเกิดใคร มีคอมเมนต์อะไรก็ทักมาถามได้นะครับสวัสดีครับ
นี่ก็สูงลิ่วเลยค่ะ